โอ้ย
ไม่ต้องให้เห็นเขาเขาคิดเลยเขาไม่เอา
อืมขี้เหร่แล้วไงอ่ะตัวเองเพิ่งคลอดลูกตัวสวยทุกคนเลย อยู่หน้าพ่อหน้าแม่หันมานี่ดีไอ้อ้วน เอาไว้ให้ลูกดู
โอ้
<laughs>
เราจะถ่ายที่แบบจงไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เฮ้ย จะตื่นไหมเนี่ย น่ารักน่าชัง <laughs> เพื่อนเขาอะ น้องน้อง น้องมันบอกไอ้ไม้มีน้อง
ใครนะ
ลูกเขาเป็นน้องมัน ไอเราก็งงว่า
น้องใคร
โจมไม้ได้น้อง เขาก็งง อะไรคือไม้ได้น้อง อ๋อ ไอ้มีมีเพื่อนเขา
คืออะไร อ๋อ
คลอดตั้งนานแล้วลูกเขาโต
ชื่อน้องไม้
นี่ชื่อน้องไม้ตอนนี้เขาเป็นพี่ไม้ นี่ เดี๋ยวผู้การก็จะคลอดแล้วด้วยเฮ้ย หน้าแม่ หน้าพ่อ โอ้ยหยุดอย่าเพิ่งยิ้ม
โอ้ยจบพอดวิดีโอ
ตีโคตร
ป้าไม่ต้องเอาไปให้ใครดูนะมันขี้เหร่เปิดแต่รูปน้อง
เอาแต่รูปแค่นั้นเลย
เกิดวันที่แปดกุมภา
ไม่เจอยายป่ะ
ไม่อะไม่เจอยายแม่แม่จะเอาเงินอะ
อืมป้าป้าเงินมาจะมันมันก็รู้เจ็บจังเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นยายครับ ไม่เห็นมีใครอยู่เลย ทั้งบ้าน
กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรมั่ง
พี่พิมพ์หลังบ้าน
เกิดวันที่แปดกุมภา
อัดแม่งจนเบื่อ ไอ้อ้วนเออ ยายเขาไม่ได้มาเห็น เอ้ย นี่แหละยาย
อืม
<laughs> ย่า ย่าเขาไม่ได้มาเห็น เสียดายยาย
น่าจะ
ยายเขา
น่าจะ ย่าทวดแหละ
ยายเขาไม่ได้ เห็น
ตอนนี้
<laughs> หน้ามัน
ไม่อยากไม่ค่อยอยากให้ตื่นหรอก มันหิวนมอะไร